สวัสดีครับ น้องๆ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับนะ ที่สอบถามอาจารย์เข้ามานะครับ เกี่ยวกับการเรียนติวคอร์สเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับ หรือสอบรับราชการบรรจุเป็นสายอำนวยการนะครับนะ ก็คือน้องก็ถามเข้ามาเยอะ ผู้ปกครองก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าอาจารย์เปิดติวหรือเปล่า เปิดติวเมื่อไหร่ เปิดติววันไหนนะครับ อาจารย์บอกเสมอเลยนะครับ ว่าอาจารย์เปิดติวทุกเดือนนะครับนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยอาจารย์เปิดติวทุกเดือนนะครับนะ แต่อาจารย์เน้นมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครนะครับนะ ก็คือถ้าน้องก่อนเข้ามาเรียนเนี่ยก็จะให้ตรวจ เอ ที เค ก่อนเนาะ แล้วก็มีการเว้นระยะห่าง มีการใส่แมสตลอดเวลานะครับนะ แต่ตอนที่อาจารย์คุยอยู่เนี่ย อาจารย์คุยอยู่คนเดียวนะครับนะ ก็เลยไม่ได้ใส่แมสนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดทุกเดือนครับ เปิดสอนทุกเดือนนะครับนะนะครับ นี่คือคำถามแรกเนาะที่ถามว่าเปิดเมื่อไหร่อย่างไรนะ จะนำบุตรหลานท่านมาเรียนติว อาจารย์ก็ยินดีต้อนรับนะครับ หรือน้องที่จะสอบบรรจุของสายอำนวยการเนาะ ก็หนูก็อยากมาเรียนติวนะคะ ผมก็อยากมาเรียนติวนะครับ อาจารย์เปิดหรือยัง คืออาจารย์เปิดสอนทุกเดือนอยู่แล้วนะครับนะ เปิดทุกเดือนนะครับ เปิดสอนทุกเดือนนะ เดือนไหนอาจารย์หยุดอาจารย์จะแจ้งให้ทราบนะครับนะ นะครับนะ แต่ช่วงนี้อาจารย์เปิดสอนทุกเดือนนะครับนะคำถามที่สองนะครับ ที่ท่านผู้ปกครองน้องๆสอบถามเข้ามาว่า เอ่อ อาจารย์เริ่มตั้งแต่เดือนไหนฮะ เริ่มติวเนี่ยเดือนไหนนะครับ ก็เอาอย่างนี้สรุปเลย ถ้าน้องเพิ่งจบม หก มา เพิ่งจบปวช มา หรือน้องกำลังเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง เรียนมหาวิทยาลัยปีสองนะครับ ที่จะสอบเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับ เป็นสอบเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจ ทั้งชายและหญิงนะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ เพราะว่าอย่างของนักเรียนหญิงเนี่ย ก็จะมีบรรจุของสายปราบปรามเหมือนกันนะครับนะ แต่ต้องรอประกาศนะครับ ให้รอประกาศจากกองการสอบนะครับ สรุปเลย คือน้องจบเดือนมีนาใช่ไหม ทุกโรงเรียนไม่ว่าน้องจะจบม หก จบปวช จบกศนเทียบเท่าม หก หรือน้องที่เรียนปีหนึ่งมาวิทยาลัยปีหนึ่งมาวิทยาลัยปีสอง น้องที่เรียนปว ปวส นะน้องจบปวชเรียนอยู่ปวสอยู่ปีหนึ่งปีสองก็ดีเนี่ย ถ้าน้องอยากเรียนติวนะครับอาจารย์เปิดทุกเดือนเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนของทุกปี นะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนของทุกปี นะเมษายนพฤษภามิถุนายน นะครับกรกฎาคมสิงหาคมกันยายน ตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมอาจารย์เปิดตลอดนะครับเปิดสอนตลอดนะครับ มกราคมกุมภามีนาเมษาเปิดตลอดนะครับถ้าเดือนไหน มีเหตุการณ์เช่นมีเหตุการณ์ที่เขาสั่งให้อาจารย์หยุดอาจารย์ก็จะโพสต์ลงไปใน กลุ่ม ลงไปในเพจสอบในสิบตำรวจอาจารย์ โอ๊คแปดหนึ่งนะครับนะ ก็จะโพสต์บอกตลอดว่า เออเดือนนี้หยุดนะเพราะมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะครับนะแต่ถ้าเดือนไหนไม่ได้โพสต์เปิดสอนตลอดครับ เริ่มแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไป นะครับนะ คำถามที่สามนะครับที่ถามเข้ามาว่า อาอาจารย์ช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดราคาไหมมีนะครับอาจารย์ลดราคาให้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามมาแล้วนะครับนะ ก็ ลดให้มาตลอดนะครับลดให้มาตลอดนะครับที่ลดราคานี่ก็คืออาจารย์ อ่ามีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือท่านผู้ปกครองจริง เพราะว่า จาก ที่อาจารย์ก็ประสบมาด้วยเนาะ อาจารย์ก็เข้าใจนะว่ามันสถานการณ์แบบนี้เนาะอาจารย์ก็เลยลด ค่าเรียนลงนะครับนะ ให้ ห้าพัน บาท นะ น้องที่เรียนแบบไปกลับปกติอันคิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอาจารย์ลดทันที ห้าพัน บาทก็จะเหลือค่าเรียนแค่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับส่วนน้องที่เรียนหอพักปกติ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทอาจารย์ลด หกพัน บาทก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะครับส่วนศิษย์เก่าที่เคยเรียนติวกับอาจารย์นะครับ นะก็ถ้าขอส่วนลด ก็จะลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับศิษย์เก่านะครับนะศิษย์เก่าก็จะลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับนะ ที่เคยเรียนกับอาจารย์มาก่อนนะ คำถามที่สี่นะครับ น้องถามกันเข้ามาเยอะว่าเออผมพื้นฐานไม่แน่น นะ ผม ทำงานแล้ว ความรู้คืนครูไปหมดแล้ว หรือน้องบางคนถามมาว่าผมจบพวกสายศิลป์มา ผมจบศิลป์ภาษามา ผมเรียนจบพวกสายอาชีพมา ผมเรียนจบพวกแนวแบบ อ่ากศนมา อาจารย์รับติวไหมรับนะครับ รับติวหมดเลยนะไม่ต้องห่วงครับนะเพราะว่าน้องบางคนบอกโอ้ลูกศิษย์อาจารย์ติดเยอะเนาะอาจารย์น่าจะรับแต่คนเก่งๆไม่จริงนะครับไม่จริง ไม่จริงเลยนะอาจารย์รับหมดนะครับรับหมดเลยนะแต่อาจารย์ไม่มีการแบ่งแยกว่าเออจะต้องรับแต่เด็กเก่งเท่านั้นเด็กไม่เก่งไม่รับจะต้องรับแต่เด็กที่เขามีภูมิความรู้มาแล้วเขามีอ่า อะไรอ่ะเขา เคยสอบได้มาแล้วอะไรไม่นะฮะไม่มีนะฮะ อาจารย์รับหมดทั้งเด็กที่เรียนดีเรียนเก่ง เด็กที่เรียนไม่เก่งอาจารย์รับหมดนะครับนะแล้วเข้ามาสู่กระบวนการการเรียนรู้ ที่โอภาสกเด็ดนะโดยอาจารย์เนี่ยจะมีวิธีจะมีขั้นตอนการเรียนการสอนในแบบของอาจารย์ โอ๊คโอภาสเองนะครับนะที่จะ ปั้นให้น้องๆที่จะสอนน้องๆที่จะแนะแนวให้น้องๆเนี่ย สอบติดได้ภายในสอบติดตัวจริงได้ภายในใช้เวลาแค่ปีเดียวเอง นะครับนะอันนี้คือคำถามที่สี่เนาะนะรับหมดนะเด็กเก่งเด็กเก่งรับหมดนะคำถามที่ห้านะครับน้องถามมาว่าอาจารย์ลดค่าเรียน แล้วลดคุณภาพไหม ไม่ได้ลดคุณภาพเลยนะ อาจารย์ก็เน้น สอนด้วยตัวเองมาตลอดปั้นด้วยมือตัวเองมาตลอดนะครับนะก็คือจิตใจครูอยากให้ลูกศิษย์ทุกคนสอบติดอยู่แล้วนะครับนะอาจารย์ไม่ได้ลดคุณภาพนะฮะเพียงแต่ว่าที่อาจารย์ลดค่าเรียนเพราะ อาจารย์ก็ประสบปัญหาด้วยตัวเองมาเนาะอาจารย์ก็รู้ว่าปัญหาตอนนี้มันเป็นอย่างไร แล้วท่านผู้ปกครองก็มีปัญหาเนาะอาจารย์ก็เลยคิดว่าเออ เรายอมเรายอม อ่าพูดง่ายเลยเรายอมขาดทุนตรงนี้ดีกว่าเนาะยอมขาดทุนเพื่อที่จะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่าอย่างน้อยอาจารย์ก็ยอม เสียส่วนหนึ่ง ท่านผู้ปกครองถ้าส่งอ่าบุตรหลานท่านพร้อมที่จะส่งมาเรียนติวอาจารย์ก็ยินดีต้อนรับนะก็เหมือนกับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะอันนี้คิดแบบนี้นะ จากคำถามที่สี่นะอาจารย์คิดแบบนี้นะว่าอาจารย์ลดค่าเรียนทำไมนะ ก็คือจิตใจลึกๆอาจารย์อยากจะช่วยเหลือนะครับนะ คำถามที่ห้านะครับ อ่าเรื่องน้องผู้หญิงที่ถามมาเยอะเลยว่าทำไมอาจารย์ไม่ได้ทำหอพัก ผู้หญิงแล้วเหรอคะ อ๋อนักเรียนหญิงตอนนี้อาจารย์มีเรียนติวมีการสอนเรียนติวแบบไปกลับเท่านั้นนะครับก็คือมาเรียนตอนเช้าเย็นก็กลับนะครับนักเรียนหญิงอาจารย์ไม่ได้ทำหอพักแล้วเพราะว่า เอ่อ พอช่วง โควิดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ก็เลยเลิกทำนะเลิกทำหอพักของนักเรียนหญิงก็จะมีแต่หอพักของนักเรียนชายนักเรียนชายมีหอพักอยู่นะครับเพราะว่า นักเรียนชายเนี่ย พักได้ เรียนแบบพักได้เรียนแบบไปกลับได้แต่นักเรียนชายก็จำกัดจำนวนนักเรียนที่หอพักก็คือไม่เกินห้าคนนะไม่เกินห้าคนนะครับนะ แต่ว่าถ้าเรียนแบบไปกลับก็รับไม่เกินสิบคนนะครับนะสำหรับนักเรียนชายนะแต่นักเรียนหญิงก็รับได้นะครับรับได้ก็คือรวมทั้งชายทั้งหญิงถ้าแบบไปกลับก็ไม่เกินสิบคนนะครับนะไม่เกินสิบคนนะครับนะอันนี้อันนี้เพื่อเพื่อเป็นใช้ในอยู่ในระบบ D ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะฮะหรือระบบ New Normal นั่นเองนะครับนะ ทีนี้คำถามที่ห้าครับ ที่ท่านผู้ปกครองสอบถามมาน้องเรียนสอบถามมานะครับ นะถามมาว่าถ้าผมสอบไม่ติดปีนี้เนี่ยผม มาลงเรียนติวกับอาจารย์ได้เดือนไหนบ้างก็มาได้ตั้งแต่พฤษภาได้เลยนะครับเพราะว่าสอบรุ่นล่าสุดสอบยี่สิบเจ็ดมีนาเนาะ น้องจะประกาศผลวันที่สิบเอ็ดเมษาถูกไหม ถ้าน้องไม่ติดน้องก็มาลงเรียนตั้งแต่พฤษภาได้เลยพฤษภาสองห้าหกห้านะครับนะ ก็อาจารย์ก็ยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับเพราะว่า เอ่อมีคำถามเยอะมากที่ถามมาแนวๆเนี่ยว่า จะทำยังไงผมสอบติดภายในหนึ่งปีทั้งสายปราบปราม ทั้งสายอำนวยการทั้งสายพิสูจน์หลักฐาน ทั้งสายตรวจคนเข้าเมืองนะครับนะอันนี้ก็บอกไปแล้วว่าการเรียนการสอนหรือการสอบเข้าบรรจุรับรับข้าราชการหรือบรรจุรับราชการเนี่ย มันต้องใช้เวลานะครับมันต้องใช้เวลานะครับ มันต้องใช้เวลามันต้องใช้ การเรียนรู้การฝึกทำโจทย์มันต้องใช้ความขยันความอดทนความมุมานะเป็นสำคัญนะเป็นสำคัญนะอันนี้เป็นสำคัญเลยนะครับนะ นะครับส่วนคำถามที่หกนะครับที่น้องทิ้งไว้ใน inbox นะครับ ถามเส้นทางการเดินทางมาที่โอภาสคาเด็ต เพชรเกษมแปดหนึ่ง หรือถามบ่อยมากว่าโรงเรียนอาจารย์ตั้งอยู่ที่ไหน นะครับง่ายนิดเดียวนะครับน้องเข้า Google Map เลย นะ search ใน Google ก็ได้พิมพ์คำว่าโอภาสคาเด็ต หรือพิมพ์คำว่าโอภาสแปดหนึ่ง หรือพิมพ์คำว่า กวดวิชาอาจารย์ โอ๊ค นะครับ นะแล้วน้องก็เข้า Google Map มาเลยหรือเข้า Google แผนที่มาเลยนะครับแล้วน้องก็ให้กดเส้นทางเดี๋ยวเขาจะนำทางมาเองนะครับนะไม่ยากครับไม่ยากเลยนะครับอันนี้เป็นคำถามสุดท้ายนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ